สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ ชาวเมษของเจ คนที่เกิด สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ อันนี้เป็นคลิปดูดวงทั่วไปประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มาดูกันว่าเดือนนี้การงานการเงินของชาวเมษจะเป็นยังไง แล้วก็สวัสดีสุขสันต์วันเกิดคนที่เกิดเดือนเมษายนทุกคนด้วยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในเพจแล้วก็ใน channel เรา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมษเดือนนี้จะเซหรือจะเป๋หรือว่าจะเฮกับเขาไปดูกันจ้ะ
อ่ะมาจากชาวเมษมาดูกันว่า เดือนพฤษภาคมชีวิตทั่วๆไปดวงทั่วๆไปของเราจะเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็แนวทางที่เราจะ ควรจะเดินควรจะเป็นมันจะยังไง ขอดูหน่อยชาวเมษ อืมเดือนนี้จะมีอะไรเข้ามา ให้พินิจพิเคราะห์ตัดสินใจจะเป็นแบบ ปุบปับรับโชคแต่ถามว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีไหมมันจะได้มาแบบฟุกๆได้มาแบบเราไม่คาดคิดแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะอาจจะเป็นช่วงสวรรค์ส่งมาให้ชาลีออดช่วงนี้ชาวเมษอาจจะต้องเดินทางบ่อย ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนิดนึงนะจ๊ะ อืมการทำงานช่วงนี้อาจจะต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนค่อนข้างเยอะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีค่ะแต่อาจจะเดินทางบ่อยอาจจะเหนื่อยเดินทางไม่ว่าจะไปหรือกลับไปค้างคืนอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเอ่อการทำงานจะมีเข้ามาทางเลือกในการทำงานจะมีเข้ามาแต่ว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่การเปลี่ยนแปลงในการทำงานครั้งนี้ก็ยังคงขึ้นอยู่กับเรื่องการเดินทางอยู่ดีนะคะแนวโน้มเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานการประสานงานกับคนก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกันแต่การเงินตกเดวิลยังไงล่ะ เงินที่ได้มามีเกณฑ์จะต้องเสียไปแบบไม่คาดคิดโดยที่เป็นอะไรที่เราไม่อยากจ่าย มีรายจ่ายเข้ามาแบบ ปัจจุบันทันด่วนอาจจะเป็นไปด้วยเรื่องรถเรื่องราอะไรแบบนี้นะคะ อืม ให้ระมัดระวังเรื่องการเงินนิดนึงมันจะมีเหตุให้ต้องจ่ายโดยที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้อะไรเลยส่วน ในช่วงนี้ อืมจริงๆมันจะมีเหตุไม่คาดคิดเข้ามาอาจจะเกี่ยวกับเรื่องรถก็ให้ระมัดระวังการเดินทางนิดนึงนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่คลิปหัวจั่วมา อาจจะมีโชคเข้ามาแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการรายจ่ายแบบไม่คาดฝัน แล้วก็การเดินทางขับรถขับลาก็อย่าใจร้อนอย่าหงุดหงิดง่ายอย่าสติขาดเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่เราจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันแล้วจำเป็นจะต้องจ่ายด้วยไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนลัคนาราศีเมษก็ ให้ใจเย็นๆนิดนึงนะมันจะมีเรื่องอะไรมาปะทะจากข้างนอกอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่เถอะแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องสติสิ่งที่จำเป็นในในในตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษก็คือสติแล้วก็ช่วงนี้ลัคนาราศีเมษเหมือนกับ มันจะมีเกณฑ์การอยากเดินทางอยากไปเที่ยวอยากปลดปล่อยตัวเองอะไรแบบนี้นะคะส่วนเรื่องความรักก็ขึ้นอยู่กับแฟนเป็นหลักขึ้นอยู่กับฝ่ายหญิงเป็นหลักไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเข้ามาดูในเนี้ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรถือไพ่เหนือกว่าแฟนแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะต้องช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เออทำอะไรไม่ได้แฟนเขา power ค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้แต่ก็ยังคบกันไปได้ด้วยดีอยู่บางคู่บางคนอาจจะแค่คุยกันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก อะไรแบบนี้นะคะแนวโน้มการคุยกันมันก็จะคุยกันแบบกัลยาณมิตรแล้วก็ มันก็จะมี เขาเรียกอะไรอะ แนวโน้มความสัมพันธ์มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่าก็ ถามว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมันมีความหวานแหววไหมไม่ในบางคู่บางคนก็คือเหมือนกับ เป็นแฟนกันแต่ก็ต่างคนต่างอยู่ปล่อยให้ต่างคนต่างใช้ชีวิตของแต่ละคนเมษเนี่ยเป็นคนที่แปลกมีแฟนแต่ไม่ชอบให้แฟนมากดดันตัวเองชอบแบบรักอิสระไม่ว่าจะทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เมษเนี่ยทำงานกับคนหมู่มากจริงแต่เขาจะมีความเป็นยูนิคของเขาอยู่ในตัวนะคะแล้วก็ช่วงนี้ชาวเมษอาจจะมีการติดต่อประสานงาน กับทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่อนข้างเยอะใช้สื่อออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะทีนี้ขอคำแนะนำจากพี่น้ำแดงหน่อย ว่าชาวเมษจะต้องมีบ้าง ห่วงเรื่องการเงินอย่างเดียวเลย อืม อ่ะไม่แย่นี่ น้ำแดงบอกว่า ก็อะไรหลายๆอย่างคือถ้ามันผ่านถ้ามัน ในสิ่งที่ต้องเจอวาระที่ต้องเจอก็คือต้องเจอต้องหลบไม่ได้มันเป็นช่วงวาระกรรมที่จะต้องจ่ายอะไรแบบนี้ก็จ่ายไปถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปแล้วก็สิ่งที่ให้ชาวเมษไปทำนะนะช่วงเดือนพฤษภาเนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับ ทำบุญสร้างโบสถ์วิหารนะคะถ้าในบ้านมีรอยรั่วรอยร้าวอะไรแบบนี้ก็ซ่อมแซมซะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะคะแล้วก็สิ่งที่ให้ทำอย่างหนึ่งคือไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะปล่อยนกปล่อยปลาอะไรก็ได้แล้วสิ่งที่เราเป็นปัญหาสิ่งที่เป็นอุปสรรคเดี๋ยวมันมันเหมือนช่วงนี้เคราะห์มันจะถีบตัวส่งอ่ะมันก็จะแรงนิดนึงจะเจออะไรบ้างนิดนึงแต่เดี๋ยวทุกอย่างมันจะหลุดพ้นแล้วมันจะทุเลาขึ้นนะคะ จะได้คนมาคอยช่วยเหลือทีนี้ต้องใช้สติแล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเราเองด้วยในลักษณะหนึ่งในการแก้ปัญหาตรงนี้แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ นะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ จ๋าไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจคุยคุณหมอแม่หมอทำไมเนี่ยไพ่ขึ้น Tower มันน่ากลัวจังเลยไม่ต้องไปกลัวค่ะทุกอย่างเรารู้ก่อนเราก็ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหามันผ่านไปได้มันพ้นไปได้จริงๆนะทีนี้ว่าบางคนมันวาระกรรมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราก็ต้อง ตรงไหนที่มันเจอก็ต้องยอมรับไปว่าเออนะนะช่วงนี้มันต้องเจอแบบนี้ก็ก็ ถ้าเรามีสติไอ้ที่หนักก็จะกลายเป็นเบาไม่ต้องไปกังวลมากนักไอ้ที่จะต้องจ่ายก็ก็คือก็ควรจ่ายก็จ่ายมันไปหรืออาจจะให้ทานคนแบบนี้ก็ได้นะคะลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคมโดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วอย่าลืมนะคะไปกดในเพจให้ด้วยนะคะมึงมาพามูเพราะว่ามันจะมีทริคอะไรเล็กๆน้อยๆให้เป็นบางวันแล้วแต่อารมณ์แม่หมอแหละแต่มันก็จะมีมาให้เรื่อยๆแล้วก็จะมีเล่น pick a card pick a deck อะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยนะคะ ก็มีอยู่ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ